ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
ต้อนรับกลับเข้าสู่ดวลเพลงชิงทุนนะวันนี้เรายังอยู่กับการเฉลิมฉลองแชมป์ 20 สมัยคนล่าสุดคนที่ 12 ของดวลเพลงชิงทุนกีตาร์จากมหาสารคามวันนี้คุณจะได้ร้องเพลงคู่กับศิลปินที่คุณชื่นชอบรู้สึกยังไงบ้าง
ตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยค่ะ <laughs> ตื่นเต้นมาก
<laughs> ตื่นเต้นเหรอ
ตื่นเต้นค่ะก็ฟังเพลงพี่เขามาตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยค่ะ
อ๋อ ฟังเพลงทั้งเข้าทิพย์ธิดาดิน
วันนี้จะได้มาร้องกับพี่เขาด้วย <laughs> ใช่ค่ะ
ทั้งพี่ลำเพลินวงศกร
ใช่ค่ะ
กว่าจะมาถึง20 สมัยนี่ไม่ง่ายเลยใช่ไหมด่านไหนที่รู้สึกว่ายากสุด
ด่านที่ยาก ที่รู้สึกว่า ยากที่สุดน่าจะเป็นกับน้องสตางค์ค่ะ
ตอนนั้นยากยังไง
โอ้น้องเขาแบบมานิ่งๆเนาะไม่รู้ว่าเสียงเพราะขนาดนี้อะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็คิดว่าจะพยายามข่มไว้ไม่ตื่นเต้นไม่ตื่นเต้นนะในใจเราพอน้องเขาร้องปุ๊บโอ้โห
โอ้โห
เลย วันนั้นแบบเสียอาการเลยฮ่ออะไรแบบนี้เลย
มีอาการ ถึงขั้นนี้เลยเหรออ๋อแต่ก็สามารถผ่านมาได้
ใช่ค่ะ สามารถผ่านมาได้
แล้วคนไหนที่เราประทับใจบ้าง
คนที่ประทับใจที่สุดน่าจะเป็น พี่โซคูค่ะพี่โซคู
ที่โซคูวันนั้นได้รับแรงบันดาลใจมากมาย
วันนั้นได้รับแรงบันดาลใจมากแล้วก็มีเรื่องให้แบบรู้สึกท้อแท้กับชีวิตอยู่สิ่งไหนที่แบบว่าเราทำแล้วรู้สึกท้ออยู่อะไรเงี้ยพอพี่เขาพูดขึ้นมารู้สึกว่าเราได้รับพลังบวกจากพี่เขามาเต็มๆเหมือน ได้รับกำลังใจที่ขนาดพี่เขาเป็นแบบนี้พี่เขายังสู้อะไรเงี้ยก็เลยมาคิดว่าตัวเองก็ต้องสู้ดิพี่เขาก็ยังสู้เลยอะไรเงี้ย
ที่เขายังสู้เลย
ค่ะ
ตลอดเส้นทางที่ผ่านมาก็ได้รับเรื่องราวของการต่อสู้ของคนหลายคนด้วยกัน
ค่ะ
มันก็สร้างพลังให้เราด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ
แล้ววันนี้จากการต่อสู้อันยาวนานรายการขอมอบของรางวัลให้คุณได้ร้องเพลงกับศิลปินที่คุณชื่นชอบ เพลงแรกให้ร้องกับข้าวทิพย์ธิดาดินก่อนรู้สึกยังไงตอนนี้
ตื่นเต้นแล้วค่ะ
ตื่นเต้นใช่ไหมเดี๋ยวรอให้คุณไปเตรียมตัวสักครู่หนึ่ง
<laughs> ตื่นเต้นค่ะ ค่ะ
ไปเตรียมตัวได้เลยค่ะ เด็กมันตื่นเต้นครับผมจะได้เจอศิลปินครับผมเอาล่ะถ้าอย่างนั้นเราไปชมโชว์ชุดแรกกันเลยดีกว่านะฮะ เพลงนี้แชมป์ของเรากีตาร์จากมหาสารคามจับคู่กับข้าวทิพย์ธิดาดินนำเสนอบทเพลงนี้ให้คนไทยทั้งประเทศได้สัมผัสกันนะฮะหน้าที่ไผหน้าที่มัน
หน้าที่ไผ หน้าที่มันบ่ง่ายกว่ากัน บ่อายสิมาอ่อยมาห่วงเอาอย่างใจ ในเมื่ออายตั้งใจสิไปต่อ ถ้าน้องนั้นบอกว่าอยู่บ่ได้ หากบ่มีอายให้ชีวิตในพบพ่อ อายสิกลับขึ้นมาหากันบ่ ก็บ่
อย่าเป็นคนดีด้วยวิธีนี้เลย อายเอ๋ยน้องขอทอคอ บ่หักแล้วก็ซ้ำนี่พอ น้องขอนำหลายๆ
ปล่อยน้องให้ ห้องไห้ แล้วให้อายไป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 ตามทางของอาย บ่อยากฟังดอกเหตุผล ว่าเป็นหยังอายจังทิ่มไป เป็นย้อนอายมีผู้ใหม่หรือย้อนเบิดใจ กะสร้าง
ปล่อยน้องให้ ห้องไห้ บ่ต้องรำรีรำไรกับฮักที่ห่างห่าง หน้าที่น้องต่อจากนี้คือหัดหายใจในโลกที่อ้างว้างสิมาห่วงกันเฮ็ดอิหยังคนเจ็บก็เจ็บ
คือเก่า
ปล่อยน้องให้ ห้องไห้ แล้วให้อายไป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 ตามทางของอาย บ่อยากฟังดอกเหตุผล ว่าเป็นหยังอายจังทิ่มไป เป็นย้อนอายมีผู้ใหม่หรือย้อนเบิดใจ ก็สร้าง
ปล่อยน้องให้ ห้องไห้ บ่ต้องรำรีรำไรกับฮักที่ห่างหาย หน้าที่น้องต่อจากนี้ คือหันหายใจในโลกที่อ้างว้างสิมาห่วงกันเฮ็ดอิหยังคนเจ็บก็เจ็บ คือเก่า
กีตาร์และข้าวทิพย์ธิดาเด สวัสดีค่ะ โอ้โห มาเป็นคู่มาเป็นคู่ทำไมถึงเลือกเพลงนี้มาฉลองแชมป์ในวันนี้คะ
ค่ะ
ก็ชอบเพลงนี้ด้วยค่ะเพลงนี้ก็ถือว่าเป็นเพลงฮิตติดหูเพลงหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
คนดูตั้ง30 ล้านวิวนะคะเพลงนี้
อ๋อเราไปเช็คมาก่อนว่าคนดูชอบเพลงไหนบ้างอ๋อ
ใช่อะ เพลงนี้ก็จะร้องคู่กับน้องกระต่ายค่ะ
ค่ะใช่ค่
พี่ข้าวทิพย์ร้อง
อ๋อ
ะ
คู่กับน้องกระต่าย
อ๋อเราก็เลยเห็นศพโอกาสดีมันร้องคู่อยู่แล้วเชิญมาคนเดียวเดี๋ยวเริ่มเป็นกระต่ายเอง
วันนี้ขออนุญาตขอร้องคู่กับพี่ข้าวทิพย์นะคะ
โอ้ยินดีมากค่ะร้องเพราะมากค่ะเสียง
เออ
ค่ะ
น้องมีเอกลักษณ์มากแล้วก็มีพลังมากๆเลยวันนี้ก็ดีใจนะคะที่ได้มีโอกาสมาร้องกับแชมป์20 สมัยน้องกีตาร์นะคะจริงๆพี่ข้าวทิพย์ก็ชมรายการนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องเสมอเลยวันนี้ก็ดีใจที่แบบได้มาร้องคู่กับน้องค่ะ
อืม เป็นยังไงพี่ข้าวทิพย์รับคำเชิญหนูรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ยดีใจมากค่ะดีใจไม่รู้ <laughs> ดีใจมากๆเลยค่ะ ค่ะมันก็เป็นความใฝ่ฝันของ คนธรรมดาคนหนึ่งนะคะแบบว่าเราชอบในการร้องเพลงรักเสียงเพลงมากเราก็เห็นศิลปิน
อืม
หลายๆท่านที่เป็นต้นแบบแล้วก็เป็นไอดอลให้กับเราแล้ววันนี้เราได้มายืนร้องกับพี่เขาถือว่าเป็นบุญวาสนามากเลยค่ะ
อืม เออกอดกันกอดกันกอดกันเออดีดีเออ เป็นยังไงบ้างครับสองสาววันนี้มาร้องร่วมกันครับครูสลาครับผม
เป็นภาพที่งดงามครับเป็นงดงามแล้วก็ลงตัวทั้งในแง่ของภาพและก็เสียง ในแง่ของเรื่องราวด้วยนะฮะเพราะว่าอย่างกีตาร์นี่มีเพลงหนึ่งที่ในนาทีคับขัน
อืม
ก็เอาเพลงพี่ข้าวทิพย์มาแข่งก็คือสาวม.ปลายอย่างอายหัก
อืม
และวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาร้องเพลงกับเจ้าตัวก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของกีตาร์ และที่สองในเรื่องของเสียงก็คือครูมองว่าเสียงสองเสียงนี่ อยู่ด้วยกันแล้วมันลงตัว
อืม
เพราะข้าวทิพย์ถูกเลือกมาเป็นนักร้องในนามของคนร้องเพลงแล้วได้ยิน
อืม
เขาเรียกว่าเป็นเสียงที่ได้ยินไม่ได้บอกว่าเสียงดีหรือเสียงเพราะนะ ร้องกันหลายๆคนสมมติว่าเวลาร้องม็อบเนี่ย
อืม
เสียงข้าวทิพย์จะได้ยินมากกว่าเพื่อน
อืม
เขาเรียกว่าเสียงได้ยินเสียงมียี่ห้อชัดมากนะครับ ทีนี้กีตาร์เนี่ยเป็นคนเสียงเพราะ พอมาผสมกันแล้วมันกลายเป็นสองเสียงที่ลงตัวครับวันนี้ทั้งภาพและเสียงลงตัวมากครับ
ขอบคุณครับ วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่มาร้องคู่กับแชมป์ 20 สมัยของเราฮะข้าวทิพย์ธิดาดี
ค่ะยินดีมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ช่วงหน้าโชว์เด็ดๆยังไม่จบแค่นี้ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงกับดวลเพลงชิงทุน
ขอเพียงแค่ฝัน